โอ้ เฮ้ยรถแมคโครจมน้ำไป
D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ รถเทรลเลอร์ไปแล้วครับ รถแมคโครไปทำงานก่อนนะครับ เอ๊ะแบบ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  ไปแล้วนะไปตักหินก่อนนะครับไป ติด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  เอาลงตืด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  อืม วางตรงนี้ เดี๋ยว วางตรงนี้ แมคโครตักน้ำ แหมตักหัวน้ำด้วยเราจะเอาเอารถดำมาช่วยแล้วเดี๋ยวไปเอารถดำมาก่อน รถดำมาแล้ว รถดำลุยน้ำ นี่ เนี่ย ไป ดำขวดน้ำไปแล้วครับ ใครอยากเอาน้ำไปกินก็กินเลยครับ น้ำรสคอลีนครับ มากินไหมครับน้ำคอลีนครับอร่อยมากเลยนะครับเจ้านี้ครับ ไม่มีใครสู้รถดำได้ โอ้ เฮ้ยรถแมคโครจมน้ำไป ไปดิไปเออช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยรถแมคโครจมน้ำรถแมคโครจมน้ำอ๋อคิดออกแล้วพี่โฟกมีรถเครนนี่นาให้รถเครนมากู้ภัยดีกว่าให้เราไฟลง แล้วครับมาช่วยแล้วครับ หมุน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  ไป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  เจ็ด
โอ้
เอานี้ห้ามตกนะรถแมคโคร สำหรับวันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย